สวัสดีครับผมบัญชาเดชเจริญศิริกุลนะครับ หัวหน้าพรรคท้องที่ไทยวันนี้เบอร์ 14 ครับเบอร์ 14 พรรคท้องที่ไทยเรามี นโยบายเด็ดๆนะครับเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพร่ำรวยนะครับจากนโยบายของโครงการชะลอการขายของเราเราต้องสร้างให้ฐานล่างของประเทศเนี่ยก็คือเกษตรกรเนี่ย มีกินมีใช้จากทุกอาชีพที่ทำอยู่นะครับอันนี้เราจะทำให้ได้ถ้าเรามีโอกาสเข้าไปอยู่ในสภาอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราอยากจะแก้ก็คือการ ยกเลิกมาตรา 4 ของพรบเทศบาลครับต่อไปเทศบาลทั้งประเทศอยากจะยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเนี่ยก็จะได้ยกฐานะพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะได้ไม่ต้องมากังวลใจกันแล้วก็สำหรับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งประเทศนี้นะครับนโยบายของพรรคท้องที่ไทยเนี่ยเราจะเพิ่มค่าตอบแทนให้กับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านครับกำนันแก้เพดานเงินค่าตอบแทนเนี่ย 20,000 ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย 15,000 แพทย์ผู้ช่วยสารวัตร 10,000 บาทนะครับแล้วก็ชรบ ก็ต้องมีค่าตอบแทนเช่นกันอย่างน้อย1,000 หรือ 2,000 บาทกรรมการหมู่บ้านผลสอสอะไรพวกนี้แล้วก็สวัสดิการต่างๆนะครับเราจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมที่ผ่านมาเราไม่ได้มีอะไรให้กับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเลยนะครับเพราะเขาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้มาตลอดและอีกนโยบายหนึ่งของเราที่เราอยากจะแก้ก็งานศพไม่เศร้าเขย่าได้เราก็อยากจะทำให้ได้ครับอยู่ในพรบ อยู่ใน กฎหมายลักษณะปกครองท้องที่นะครับ ปี 2478 นะครับเราจะต้องแก้จากหมวดกให้ไปอยู่หมวดขอให้เหมือน ตีไก่กัดปลาชนวัวต้องทำให้ได้นะครับก็ฝากครับ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งประเทศครับ 75,032 หมู่บ้านครับช่วยกันหมู่บ้านละ50 คะแนนเราจะมีสส10 คนอยู่ในสภาแน่นอนครับเบอร์ 14 ครับเบอร์ 14 บัตรสีชมพูครับเลือกได้ทุกหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศครับขอบคุณครับ
ครับ พรรคท้องที่ไทยฮะ ไม่เศร้าเขย่าไฮโลได้ทุกวัด
งานศพไม่เศร้าเขย่าได้
งานศพไม่เศร้าเขย่าได้
ไม่ใช่ได้ทุกวัดครับ
ต้องไปแก้ไขกฎหมายนะเนี่ย
ต้องไปแก้ไขกฎหมายถ้ามันอยู่ใน
พี่หนูเขาไม่ยอมหรอกมหาไทยอ่ะ
ต้องยอมครับ
นะทำไมถึงทำนี้เขายอมได้
ถ้าผมมีสสหลายคนต้องยอมรอบนี้
ถ้ามีสสหลายคน
ครับผม เพราะว่ามันอยู่ในมาตรา10ของไอ้พรบการพนัน
คือไม่ต้องแก้กฎหมายเขาเขย่าไปแล้วหรือเปล่าทุกวันนี้
ทุกวันนี้เขาก็อยากอยู่แล้วครับไม่รู้ว่ามันเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นวิถีชีวิตไปแล้ว
อะไรผมนะ อันนี้จะทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นี่ไง
ตีไก่เนี่ย เดิมพันคู่เป็น10 ล้าน
ใช่
ไฮโลเนี่ยมันคนเล่นกันไม่เยอะแยะชนวัวมันก็เหมือนกันนะครับ
ชนวัว ฮะ
ใช่ไหมฮะอันนี้มันเป็นวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัด
ฮะ ครับ
ไม่ใช่ในเมืองในเมืองเนี่ยสวดเสร็จเขาก็ปิดศาลาก็กลับบ้านกันหมดแต่ชนบทบ้านนอกเนี่ยทุกภาค
ฮะ ครับ อยู่เป็นเพื่อนผี
อยู่เป็นเพื่อนผี
วันนั้นอย่าอยู่เฉยเลย
ใช่ครับ
มาเขย่า
ใช่แล้วเวลาอยู่เนี่ยเขามีเสียบไม้ด้วยนะทำบุญกับเจ้าภาพตี
ฮะ
4เขาก็ปลุกเจ้าภาพขึ้นมา
ครับ ฮะ
ทำกับข้าวแล้ว
อันนี้เอาจริงไม่ใช่เสนอเล่นๆเหมือนพี่เต้ใช่ไหมเอาจริงนะ
เอาจริงครับเอาจริงครับ เอาจริงครับ
โอเคได้ฮะครูปรีดา